มาที่เกาหลีกันต่อนะฮะศิลปินหนุ่มคนนี้ B.I นะครับล่าสุดนี้จะไปขึ้นโชว์เวที Grammys Global Spin นะครับเป็นคนแรกของเกาหลีใต้ครับ B.I นะครับอดีต leader วง iKon ครับที่ก็ผันตัวมาเป็นศิลปินเดี่ยวแล้วก็เป็นแรปเปอร์ที่ก็มีสตูดิโออัลบั้มของตัวเองออกมาแล้ว 2 ชุดด้วยกันกำลังจะเป็นคนแรกที่สร้างประวัติศาสตร์ให้กับตัวเองนะครับแล้วก็วงการเพลง K-POP เนื่องจากเขาคนนี้ครับ B.I ได้รับเลือกให้ไปร่วมแสดงคอนเสิร์ตในงาน Grammys Global Spin ครับ โดย B.I ครับถือได้ว่าเป็นศิลปินเกาหลีคนแรกในประวัติศาสตร์ที่กำลังจะได้ไปโชว์ในงาน Grammy ซึ่งจะจัดขึ้นนะฮะถ่ายทอดผ่านสื่อต่างๆ 4 มกราคมปี 2022 พูดถึงงานนี้กันหน่อยดีกว่า Grammys Global Spin ครับก็เป็นคอนเสิร์ตซีรีส์ที่ก็มีโปรดิวเซอร์นะฮะที่มีการ produce ครับโดยทางสมาพันธ์ผู้บันทึกเสียงแห่งสหรัฐอเมริกาหรือว่า the US Recording Academy โดยก็มีจุดประสงค์เพื่อทำการโปรโมทงานเพลงของศิลปินชื่อดังทั่วโลกเลยโดยตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับเป็นต้นมาทาง Grammy ก็ได้เปิดตัวโปรเจกต์อีเวนต์ใหม่ๆเพื่อให้เป็นการประชาสัมพันธ์งานเพลงจากศิลปินจากหลากหลายประเทศทั่วโลกครับ โดย B.I เองนะฮะนอกจากจะเป็นศิลปินเกาหลีคนแรกในประวัติศาสตร์แล้วนะครับที่จะได้ขึ้นโชว์ในงานนี้ก็ยังเป็นศิลปินเอเชียคนแรกที่จะขึ้นโชว์ในงานนี้ด้วยโดยโชว์ของ B.I ครับจะถ่ายทอดผ่านทางเว็บไซต์และโซเชียลมีเดียอย่างเป็นทางการของ Grammy 4 มกราคมนี้ครับ คือต้องยอมรับนะว่าปีหลังๆที่ผ่านมาปี 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
สื่อฝั่งของตะวันตกเขาก็ให้ความสนใจกับศิลปินต้องบอกว่าเกาหลีใต้แล้วกัน
เกาหลี อืมถูกต้อง
นะค่อนข้างจะเยอะมากยิ่งขึ้นเยอะเลยทีเดียวนะ
ใช่ ไปตีตลาดได้ ไปเปิดคอนเสิร์ตได้ แล้วก็ได้ฐานแฟนคลับมากมายมหาศาลเลยนะคะ
ครับผม